สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ได้บุญกันเยอะๆนะคะ วันนี้เรามาดูรอนดอมสนุกๆกันนะคะ พลังงาน <coughs> ความรักนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ฟังได้กันทุกๆราศีนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ รับแต่พลังงานบวกนะคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะ มา เรามาดูที่พลังงานตัวตนของ วันนี้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ The Chariot จะเดินทางไปไหนคะเนี่ย The Chariot หรือคน มีคนจะเดินทางมาหาคุณนะคะเนี่ย ความมุ่งมั่นการมุทะลุในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานของเขาคนนั้น ราศีพฤษภได้นะคะ พลังงานของเขา เขาตัดสินใจแล้วนะคะ เขาจะเดินทางมาเร็วๆนี้นะคะ พร้อมเอาความ เอา เอามากลับมาเดินทางติดต่อสื่อสารมาเอาความ ความสัมพันธ์ที่ เพิ่งจบกันไปนะคะ The Chariot ขึ้นมา เขาแบกรับความรู้สึกเขาอยู่ช่วงนี้นะคะ เขาจะมากลับมาเอาความ เอา เอา เอาชนะใจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไร เขาจะเอาความ ชนะใจให้คุณ คุณมาให้ได้นะคะ มุทะลุดุดันอดทน เข้มแข็งจิตใจเด็ดเดี่ยวนะคะ แข็งแกร่ง มีความกล้าหาญนะ ยืนหยัดต่อสู้รับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะ อืม เขาไม่ยอมที่จะเสียคุณไปหรอกค่ะ พลังงานของเขาราศีพฤษภได้นะคะ ราศีไหนก็ได้นะคะ ชาววันไหนก็ได้นะคะ รับแต่พลังงานของเรานะคะ คือว่าเรา เนี่ย เขารักคุณนะคะ เขามุ่งมั่นตั้งใจเป้าหมายของคุณ เขาคือต้องการกลับมา เคลียร์ ที่ผ่านมาเขา เขาไม่เคยพูด ให้คุณรู้ความรู้สึกเขา เขานิ่งมาก เขาไปสนใจแต่ หน้าที่การงาน เขาไปสนใจแต่อย่างอื่น เขาปล่อยให้คุณเหงา เศร้าอยู่ อยู่ลำพัง อยากมาก็มา อยากไปก็ไปนะ พลังงานวันนี้นะคะ คือ คุณได้เหนื่อยกับความสัมพันธ์ คุณได้หันหลังออกจาก จากความสัมพันธ์นี้มาแล้วนะคะ เขาเพิ่งจะมาคิดได้นะคะ เมื่อก่อนเขาไม่เคยจะ อ่า รู้ ไม่เคยจะ คิดว่าคุณ รู้สึกยังไงในความสัมพันธ์นี้ คือเขาตั้งหน้าตั้งตาทำแต่งาน แล้วคิดแต่เรื่องของเขานะคะ มันเป็นแปดเหรียญออกมา คือ เขารวยด้วยสองมือเขานะคะ มีความเชี่ยวชาญพิเศษด้านในด้านใดด้านหนึ่งนะจนสามารถทำ สร้าง สร้างอนาคต ด้วยตนเองนะคะ เขามั่น เขาจะเป็นคนเก่งนะคะ ถ้าความสัมพันธ์หรือการงานหรืออะไรก็ได้ ถ้าเขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องได้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างเอาแต่ใจมุทะลุนะคะ มั่นใจในตนเอง ทำงานราชการได้นะคะ เป็นเครื่องแบบชาวต่างชาติได้นะคะ หรือ ประเทศไหนก็ได้นะคะ มันเราไม่ได้เลือกแล้วค่ะ The Chariot คือ ทำงานราชการนะคะ คือเขามุทะลุเอาแต่ใจที่ผ่านมาเขาไม่เคยเห็น เขาคิดว่าเขาอยู่ เป็นคนเก่งแล้วมีตำแหน่งที่ การงานเขามั่นคง การเงินเขามั่นคง เขาก็เลยไม่เคยที่จะ คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขา เขาคิดว่า ก็เหมือนกันทุกๆทุกคนที่อยากหาผลประโยชน์ อยากหาความสุข อยากเอารัดเอาเปรียบเขาอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยจะไว้ใจใครนะคะ แต่พอมาเจอกับคุณ คุณเขาไม่ยอมปล่อยคุณไง เขาคิดว่านี่แหละใช่ แต่คุณก็ไม่มั่นใจไงคะ คุณก็เดินหันหลังออกมาแล้วเนี่ย เขาจะ เอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ เขาไม่ยอมแพ้เลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะยังไงเขาก็ไม่ปล่อยคุณนะคะ มุทะลุดุดัน คือเอาแต่ใจ ถ้าเขาอยากได้อะไรนะเขาต้องได้ ไม่มีคนไหนขัดใจเขา แต่เพื่อนๆขัดใจเขาไงคะ เขาเห็นเพื่อนๆ เห็นคุณไม่เหมือนกับคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขา เขา เขาอยากเอาชนะใจคุณจริงๆนั่นนะคะ เมื่อก่อนเขาไม่เคย สนใจ ไม่เคย สนใจว่าความรู้สึกคุณจะคิด ยังไงกับเขา เขาก็ ผ่านมาก็ผ่านไปแค่นี้แหละค่ะ คือว่าเขาจะ ไม่ยึดติดกับความสัมพันธ์ใดๆทั้งนั้น คือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ คืออยู่คนเดียวจนชินแล้วนะคะ คือเขามีลูกน้องบริวารทำงานราชการแล้วก็มีตำแหน่ง มีฐานะมั่นคงด้วยนะคะ เนี่ยหกถ้วย จิตใจดีเหมือนกันนะคะ ใจบุญมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ หรือได้รับความ เอ่อ เป็นคนใจดีนะคะ มีคนอุปถัมภ์เขาด้วยนะคะ การงานเขานะคะ ชีวิตเขาไม่ลำบากแล้วค่ะ เขามีเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ หรืออาจจะเขายังติดความสัมพันธ์ เดิมๆที่ยังเลิกลากันไป แต่เขายัง เรื่องเอกสารอะไรนี่แหละค่ะ เขายังยังไม่นั่นนะคะ เขาจะไปเคลียร์พลังงานที่เขา ที่เขายังติดค้างที่เขายังเคลียร์ไม่เสร็จ เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ คุณกับเขาถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือคู่อดีตชาติหรือ เป็นรัก สมัยเรียนได้นะคะ เนี่ยจะกลับมาหรือหรือคนรักเก่าจะกลับมาคือคนรักเก่าช่วงที่ห่างหายกันไปเงียบกันไปนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเขาอยู่นะคะ รักในอดีตชาตินะคะจะกลับมา หรือเขาได้ ไป เนี่ยเดท ราศีพิจิกได้นะคะ เดทจบจบอะไร หลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่เขาไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาอยากจะปรับเปลี่ยนนิสัยที่เอาแต่ใจมุทะลุดุดัน อยากได้อะไรก็ได้คือเขาไม่เอาอะไรสักอย่าง ที่ช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้าที่จะเจอคุณ อ่าเขา คบเพื่อนคบ ไปเรื่อยๆ แบบชีวิตเขาแบบว่าไม่ยึดติดกับอะไรเขาต้องการแบบว่าไปเรื่อยๆไม่เขาไม่ศรัทธาในความรักแล้วนะคะ อดีตที่ผ่านมาเขาเขาบอบช้ำกับความรัก อ่า พอมาเจอเพื่อนๆนะคะชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เขา พยายามเคลียร์พลังงานปรับเปลี่ยนนิสัยเขาที่เขาเคยมีนะคะเขาเคยเป็นนะคะ เขาแบบทำงานก็ทำแต่งานทำงานราชการแต่กลับไปบ้านก็เขาก็ไม่อะไรมี เอ่อ ปล่อยตัวปล่อย คือเขาไม่ศรัทธาในความรักนะคะพอมาเจอเพื่อนๆเขาอยาก เปลี่ยนเดทเปลี่ยนที่จะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ใน อืม เคยสูญเสียความรักความผิดหวังมานะคะ เขาก็เลยไม่ศรัทธากับความรัก ไพ่เป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะเดทคือทำงานราชการนะคะคือเป็นโสดมานานนะคะพลังงานของเขา ชาวต่างชาติหรือต่างภาษาหรือประเทศไหนก็ได้นะคะ ความรู้สึกเขา เขาไม่ค่อยจะเปิดใจหรอกค่ะเปิดใจยาก ยังขัดแย้งกับตัวเองกับคนรอบข้างอยู่นะคะ เขาค่อนข้างเอาแต่ใจนะคะมุทะลุดุดัน เนี่ย สี่ดาบ อาจเขาจะอาจจะเจ็บป่วยได้นะคะ ช่วงที่เงียบๆกันไปนะคะ ห่างหายกันไปนะคะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจนะ ความความรักไม่รุ่งนะคะ คือเขาคิดเรื่องคุณมากนะคะ เขา อ่าอยากเอาชนะใจคุณนะคะ เนี่ยเขารักคุณนะคะ อยากกลับมา ขอโอกาส ทั้งๆที่หมดศรัทธาในความรักแล้วนะคะ พอพอเจอเพื่อนๆเจอคุณนะคะ เขาอยาก อยากมีชีวิตใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ <coughs> เป็นพ่อเป็นแม่ที่ สมบูรณ์แบบนะคะ หนึ่งถ้วย เขามีเพียบพร้อมแล้วค่ะ นั่งอยู่บัลลังก์แบบถ้วยเบิ่มรัก ต่างคนต่างรักกันนะคะ หกถ้วยขยายด้วยราชราชินีถ้วย มีจิตใจดีมีเมตตานะคะ พลังงานของเขาแต่ แต่คน ภายนอกจะมองเขาเป็นคนมุดมุดทะลุเอาแต่ใจ ในในวงการเขานะคะ การงานเขานะคะ มีจะมีคนนับหน้าถือตาคนรักเขามากนะคะ คนเกรงถามเขามาก เนี่ยเขาอยาก เขาอยากวางแผนอนาคตสี่ไม้เท้านะคะ กลับมาเดท การเปลี่ยนแปลงจบเพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาคิดอยากแต่งงานกับเพื่อนๆเลยนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ มั่นหมายหรือแต่งงานกันนะคะ เขาคิดวางแผนเขารอจังหวะอยู่นะคะ แต่ค่อนข้างที่จะ เขาต้อง ปรับเปลี่ยนนิสัย ที่เขาเป็นอยู่นะคะ เขาอยู่คนเดียวมานานมาจนชินแล้วนะคะ คือเขาไม่ เขาไม่ค่อยศรัทธาเรื่องความรัก เขาหมดศรัทธาเรื่องความรักแล้วนะคะ เขาเจอ มีแต่คนเข้ามาหวังผลประโยชน์กับเขานะคะ เนี่ยเขาอยากกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ เขาขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะ พลังงานวันนี้ เขารอคอยอย่างมีความหวัง ถ้าเขากลับมาเขารอจังหวะอยู่ว่าอารมณ์คุณเป็นยังไงช่วงนี้นะคะ เขาอยากกลับมาง้อขอโอกาสนะคะเขาชีวิตเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปนะเมื่อเจอคุณนะคะ ชาวต่างชาติได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าพลังงานของเขาคือเขาอยากมีชีวิตใหม่อยากมีคุณอยู่ใน อยู่ในเป็นคู่ชีวิตนะคะ เนี่ยค่ะ สี่ไม้เท้าคือการเฉลิมฉลองการแต่งงานมั่นหมายมีคฤหาสน์วางแผนมีบ้านมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ เขาอาจจะอายุมากแล้วก็ได้นะคะ คือเขามีเพียบพร้อมนะคะ ฐานะเขามั่นคงนะคะ พอมาเจอเพื่อนๆเขาก็อยากเขาตอนแรกเขาไม่รู้หรอกว่าเขาเขาไม่ศรัทธาความรัก พอมาเจอคุณเขารักคุณนะคะ รักตั้งแต่แรกนะคะ ปกติเขาค่อนข้างจะมุทะลุไม่ไม่เปิดใจนะคะ เปิดใจยากเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยวมานาน ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ คือ ชอบสันโดษชอบอยู่คนเดียวนะคะ คือเขาบอบช้ำเรื่องความรักไม่สมหวังนะคะ สูญเสียความรักมาเขาก็เลย เอ่อไม่ศรัทธาในความรักพอมาเจอกับเพื่อนๆรักตั้งแต่แรกเจอ แต่เขาไม่แสดงความรู้สึกด้วยด้วยหน้าที่การงานเขาด้วยแล้วก็เขาก็เป็นคนมุทะลุเอาแต่ใจ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้นะคะ ไม่เอ่อเป็นขี้อายได้นะคะ คนเขาเขาขี้อายเขาไม่ค่อยจะเปิดเผยความรู้สึกลึกๆของเขาว่าเขารักคุณ เขาต้องการคุณอยากแต่งงานร่วม ร่วมทางกับคุณ คุณ เป็นคนสุดท้ายของเขา วันนี้มือที่สามไม่มีนะคะ คือว่าเขา เขาเลือกคุณแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคู่อดีตแต่ชาติตามหากันจนเจอนะหกหกถ้วยออกมาขยายด้วยราชินีถ้วย คุณกับเขารักกันนะคะ ส่วนลึกๆคุณก็รอเขาอยู่นะคะ เพราะว่าแต่คุณก็ รอแบบอยู่ในพื้นที่ของตนเองนะคะ เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ พลังงานของเขาคุณ บอกให้เห็นเห็นเลยค่ะไพ่ใบนี้คุณได้เหนื่อยกับความสัมพันธ์ คุณได้ยุติกับความสัมพันธ์ คุณเดินออกมาทั้งๆที่เหนื่อย ทั้งๆที่เจ็บเหมือนกัน แต่คุณก็อยู่ได้แล้วค่ะ คุณโดนซ้ำๆแบบอย่างนี้มานานแล้วจนมันจนคุณอิ่มตัว คุณก็เลย ครั้งนี้คือว่าคุณ คุณบอกใจตัวเองว่าคุณไม่ไม่ไม่ยอมกลับไปอีก แต่ลึกๆก็รอเขาอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะสดๆร้อนๆนะคะ เป็นอย่างนี้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณดูแลตัวเอง เขาไม่เอ่อเขาคิดว่าทำมีคนอยากได้คุณเยอะแยะมากมายนะคะ คือคุณ คุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่า อยู่ยังไงก็มีเสน่ห์นะคะ เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่คุณมีแรงดึงดูด ถ้าคุณเคยได้เจอกันแล้วหรือคุณที่พูดคุยกันสื่อสารกันทางออนไลน์อย่างนี้ค่ะ เขาคิดว่าคุณมีเสน่ห์ มีมีแรงดึงดูด มีพลังงานที่คู่คู่อดีตชาติไงคะ ถ้าสมมุติว่า เจอกันได้ยินเสียงพูด แค่คุยกันก็มีมีความรักความรู้สึกผูกพันกันแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะเขาเขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนกับคนอื่นที่ผ่านเข้ามาในชีชีวิตของเขา คุณไม่ต้องการอะไร คุณให้ความจริงใจ ให้ความซื่อสัตย์ ให้ความรักกับเขา ให้ความ บริสุทธิ์ใจกับเขาทุกอย่าง ดีกับเขาทุกอย่างนะคะ เขาเพิ่งจะมาตื่นรู้รู้รู้คุณค่าของคุณ ว่าคุณไม่เหมือนกับคนที่ผ่านเข้ามาหลายๆคนในชีวิตของเขานะคะ เนี่ยเขารอจังหวะ เขาจะกลับมาของ้อขอขอโทษคุณ ขอโทษและก็บอกความรู้สึก กับคุณนะคะ สี่ไม้เท้า เขารอจังหวะอยู่นะคะ เขาต้องการคำตอบของคุณ ไม่ว่าคำตอบคุณจะไม่เอาเขาหรือจะไปต่อ เขาก็จะ ไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะว่า The Chariot ยังไงเขาก็เดินทางมา เขาถ้าช้าเกินไปเขากลัวกลัวเสียคุณไปนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีสิบแปดบวกกันแล้วนะคะ เขายิ่งเขายิ่ง ขาดคุณไม่ได้เลยค่ะ ก็เหมือนขาข้างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่า ขาดข้างหนึ่งก็ใช้งาน ไม่ได้เต็มที่ไม่มีความสุขถึงถึงมีเงินมีทองถึงมีทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าความรักไม่ราบรื่น ถ้าเราไม่ได้อยู่ เขาคิดว่าถ้าเขาไม่ได้อยู่กับคุณ เขาคงไม่มีชีวิตที่ดี คือว่า เขาคง เขาคง ชีวิตของเขาในในชีวิตบั้นปลายชีวิตเขาคงไม่มีความสุขอีกต่อไป อาจเขาจะเยอะอายุเยอะกว่าคุณมากนะคะ หรือแตกต่างกันมากอายุ หรือคุณอาจจะอายุอายุเยอะกว่าเขาหรือเท่ากันนะคะ คือว่าความแตกต่างกันแบบ มากเลยนะคะ อายุเป็นสิบสิบปีเลยนะคะ คือเขาอยากหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เพราะว่าคุณกับเขามีความผูกพันกันนะคะ รู้สึกว่ามีความผูกพันเคยคุ้นเคยกันเคยอยู่ด้วยกันมานาน อ่าเหมือนกับคนเคยรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนไหนทั้งๆที่ไม่รู้จักกันนะคะ ตั้งแต่แรกเจอกันนะคะ พลังงานนะคะ ฟังแบบมีสตินะคะเพื่อนๆค่ะ คุณ บอกกับตัวเองแล้วคุณจะหยุด แต่ว่าลึกๆคุณก็รอเขาอยู่นะคะ มันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะตัดสินใจยังไง จะไปต่อหรือรอเขาหรือจะ อ่า มองหาสิ่งใหม่ๆให้ตนเอง ให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาแล้วนะคะ คุณมีเสน่ห์มากช่วงนี้นะคะ มีคน เขากลัวเสียคุณไปนะคะ เพราะว่า เพราะความจิตใจดีบริสุทธิ์ของคุณ คนเห็นคุณเขาก็รักเมตตานะคะ อยากได้ก็เหมือนกับเขานะคะ ถ้าช้าอีก ตัวตนของเขา The Chariot เนี่ยนะคะ จะพุ่งชนเอาความ เอาเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ อยากขอมั่นหมายแต่งงานเนี่ยค่ะ คุณกับเขาตามหากันจนเจอนะคะ ให้คุณ ตัดสินใจเอานะคะ เพื่อนๆค่ะ พลังงานวันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า คนที่รอคนรักเก่าที่เพิ่งจบกันไป เขาก็จะกลับมาเออขอ คืนดีนะคะ เดินทางมาเร็วๆนี้นะคะ คู่อดีตชาตินะคะ คือ ถ้าไม่รอเขาก็ คุณก็จะมีคนใหม่เข้ามาเหมือนกันนะคะ พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ